เปิดกล้องนะ นะฮะ วันพุธที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะ วันนี้เราจะ เรียนในชาติที่แปดนะ ชาติที่แปดคือปกตูปนิสยชาติ อ่า ปัจจัยนี้เราไม่ได้เขียน ข้อมูลนะมัน มีอยู่ตัวเดียวไม่ได้เขียนเดี๋ยวดูในหนังสือ ที่ว่าองค์ธรรมหลักๆคืออะไรนะ เดี๋ยวดูในหลักสูตรนะฮะ เดี๋ยวขอไปดูหนังสือแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาหน้านี้นะฮะ ไปดูเพราะว่าเราไม่ได้เขียนไว้ในในเอกสารนะฮะ สี่สองห้า เดี๋ยวดูในจอนี้ก็ได้นะ เอ๊ะเราเราต้องสวดมนต์ไหมเนี่ย แถวห้องนึงก็สวดกันนะ อ่ะเราว่าไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวห้องกลางก็อาจจะนำก็ได้ อ่ะ เริ่มนะ เอามาดูชาติที่แปด หลักสูตรไม่ได้เขียนนะแต่ว่า ดูในหนังสือไปก่อนอันนี้ถ้าเกิดท่านจะจดก็จดเองนะจดในเอกสารนะ ไว้ตรงไหนก็ได้ ชาติที่แปด ปัจจัยที่เป็นปกตูปนิสยชาติ มีสองปัจจัย คือหนึ่งสุทธปกตูปนิสยปัจจัย คือจิตเจตสิกที่เกิดก่อนและรูปบัญญัติที่มีกำลังมาก เป็นผู้อุปการะแก่จิตเจตสิกที่เกิดทีหลังได้ อีกเที่ยวนะ หนึ่งสุทธปกตูปนิสยปัจจัย คือนี่จะกำลังจะบอกตัวองค์ธรรมมาแหละ ถ้าลงตัวเลขก็คือจิตแปดสิบเก้านะหนังสือเขาไม่ลงตัวเลข เจตสิกห้าสิบสอง ที่เกิดก่อนนะแล้วก็และเขาแบ่งไว้นะและรูปรูปก็คือยี่สิบแปด บัญญัติคือบัญญัติ ที่มีกำลังมาก อันเนี้ยตัวปัจจัยนะที่อ่านไปจบไปทั้งหมดเนี่ย เป็นผู้อุปการะแก่อันนี้ก็เหมือนเป็นเครื่องหมายลูกศรนะใช่ไหมตัวกั้นไว้อะ
ค่ะ
แก่อะไรตัวนี้คือปัจจยุบันนะ จิตแปดสิบเก้าเจตสิกห้าสิบสอง
ที่
ที่เกิดทีหลังได้นี่เกิดก่อนเกิดหลัง
ค่ะ
ตรงเนี้ยมองไว้เลยนะเอาทำครบเลยของปกตู ทั้งหมดเลยมีแค่นี้แหละ อ่าตัวนี้ตัวปัจจัยนะ ตัวนี้ตัวปัจจยุบันปัจจยุบันเนี่ยมองไว้เลยนะฮะมีนามอย่างเดียว เรามาเต็มเลยเท่ากับอารัมมณปัจจัยเลย ปกตูปัจจัยนี่ ไอ้เขาพละนี่คือกำลังนะพละพละเนี่ย อ่า อันนี้เรานี่เป็นคำแปลนะเดี๋ยวเราจะเห็นว่าที่เป็นพลวะใช่ไหมมีกำลังพละนี่กำลังไง กำลังมากแปลให้มันได้ได้ความนิดนึง แสดงว่า อือ เวลาขยับตัวทำไมมันเป็นอย่างนี้ ก็ไม่ได้ทำอะไรนะ เวลาเราขยับตัวถึงมันจะ ดังๆเป็นไรอ่ะอ้าว เอ่อตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปดูตรงเรียกว่าสรุปในความสามประการก็จะพูดให้มันเรียงมากกว่านี้นะเดี๋ยวนี่ไม่ต้องห่วงนะเขาแบ่งแลเอาไว้ไม่ไม่เป็นไรนะ คือถ้าพูดไปเลยก็คือจิตแปดสิบเก้าเจตสิกห้าสิบสองรูปยี่สิบแปดบัญญัติพูดต่อกันเลยก็ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูสำนวนหนังสือนะฮะแต่ว่าโยมไม่ต้องไปทำอะไรเขานะตรงนี้คือเอาอย่างนี้เลยแต่กำลังมองว่าปัจจัยเนี่ย ต้องพลวะ พลวะหมายว่ามีกำลังมาก เดี๋ยวไอ้คำว่ากำลังมากเดี๋ยวจะขยายว่าทำไมมากยังไงนะเดี๋ยวจะบอกแสดงว่าหมดเลยใช่ไหมเนี่ยจิตเจตสิกรูปบัญญัติ ทุกตัวเลยนะสี่ตัวเนี่ยต้องกำลังมาก อันนี้ไม่มีนิพพานนะปกติไม่มีนิพพาน องค์ธรรมมันเกือบเท่ากับอารัมมณปัจจัยเลย ถ้าอารัมมณปัจจัยก็อย่างเงี้ยแต่มีข้างหน้านี่มีนิพพานด้วย เอานะเอาเราจับหลักไว้เลยนะฮะเรียนปกติวันนี้เนี่ยองค์ธรรมฝ่ายปัจจัยนะอันนี้เหมาหมดเลยนะฮะ ต้องมีเป็นภาวะมีกำลังมาก
ค่ะ
ตัวตัวปัจจัยนะ
ค่ะ
ปัจจยุบันเป็นนามอย่างเดียว
ค่ะ
เอ่อก่อหลักนี้ไว้เลย
ค่ะ
โอเค อ่าอันนี้ชื่อฟังไปก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวขยายที่หลังนะฮะ
ค่ะ
เอ่อปกติเราเรียกปกตูเฉยๆใช่ไหม
ค่ะ
มีคำว่าสุทธะเข้ามาด้วยเดี๋ยวจะพูดทีหลัง
ค่ะ
อีกชื่อหนึ่ง เนี่ยชื่อวันนี้มาทำให้เราปวดหัวเนี่ย เอ่ออีกชื่อหนึ่ง ตอนต้นเนี่ยยังไม่ยังไม่ขยายนะมันยังงงแล้ว อีกชื่อหนึ่งอ่ามาดู หน้าสี่สองหก มิสกะ ปกตูปะนิสยนานักคณิกะกัมมปัจจัย คือนี่กำลังจะบอกบอกตัวองค์ธรรมนะ
ค่ะ
ก็ก็เหมือนว่าเรียกองค์ธรรมได้แก่ว่างั้นเถอะ
ค่ะ
ไอ้คือเนี่ย อ่าเจตนากรรม ที่มีกำลังมาก นี่คือตัวปัจจัยนะ
ค่ะ
อ่าที่เป็นผู้อุปการะแก่เหมือนตัวลูกศรนะใช่ไหม แก่หลังคำว่าแก่นี่คือปัจจยุบันนะ
ค่ะ
แก่ วิบากนามขันธ์ได้เว้นมรรคเจตนากรรม
อืม
อ่า ชื่อนี้เนี่ยมีคำว่ามิสกะเข้ามา เออจะเห็นว่ามีชื่อปกตูวนานักแต่โยมอย่าไปตัดครึ่งนะว่า ข้างหน้าปกตูข้างหลังนานักอย่าไปตัดอย่างนั้นนะ อย่าเข้าใจผิดนะบางคนไปผ่าซีกใช่ไหม <laughs> ให้มองว่าชื่อนี้เป็นชื่อปกตูตัวเดียว เมื่อกี้ข้อหนึ่งชื่อสุทธาปกตูปานิสยปัจจัยชื่อที่สองเนี่ยมิสกะ ปกตูปานิสยนานักไคเดกะกัมมปัจจัยคือทั้งสองชื่อเนี่ยให้มองให้มองไปตอนนี้ไปก่อนนะว่าเป็นชื่อของปกตูเท่านั้น อ่าตอนเนี้ย เดี๋ยวแล้วตอนตอนนี้ไม่ไม่อยากขยายเยอะเดี๋ยวเรียนไปสักระยะก่อนเดี๋ยวจะพูดทีหลัง อ่าก็คือเอาคร่าวๆว่า สุทธาปกตูนี่แสดงว่ามีปกตูล้วนๆไม่มีกรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
อ่า
อ๋อคำว่ามิสกะก็คือมีกรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง
เออใช่ใช่
อ๋อโอเคค่ะพระอาจารย์
ใช่ แสดงว่าไอ้ชื่อเนี่ยให้มองว่าชื่อปกตูตัวเดียวถูกไหม
อาจารย์สวัสดี
อ่าอยู่
ดีกิน
อยู่นี่อยู่นี่ ขออนุญาตย้ายมาหน่อย ขอ
ไม่เป็นไรครับ
ขออนุญาต
เพิ่งมาจากโรงพยาบาลพอดีแม่
<laughs>
admit แม่ไปปิยมหาชาลูเพิ่งกลับมาเลยเนี่ย
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวปิดปิดไฟก่อน
สามวันแล้วครับ